คุณกำลังฟังรายการ Sit and Observe ครับ กับผมเอกภพ สิทธิวันธนานะครับ ยังคงอยู่ในช่วง การเดินทางไป คณะ วิทยาการการเรียนรู้ศึกษาศาสตร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนวันนี้ทำหลายตอนหน่อยนะครับ อัปเดตงานที่ผ่านมานะครับ งานชิ้นหนึ่ง ก็เป็นงานที่ผ่านไปนานแล้วนะครับ ก็คือ การ ไป ศึกษาดูงานแล้วก็บรรยาย ความเคลื่อนไหวและแนวทางการทำงานชุมชนกรุณาที่ฮ่องกงนะครับ วันนี้ก็จะเล่าย้อนหลัง ทริปนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นการเชิญจากหน่วยงาน ของ ฮ่องกงนะครับ ชื่อว่าสภา นักสังคมสงเคราะห์นะครับ Social Worker Council ฮ่องกง Council of Social Worker อะไรประมาณนี้ Network นะฮะ H C H K C นะฮะ S N ประมาณนี้นะโอ้ <laughs> ตัวย่อเดี๋ยวไปดูอีกทีนะนะครับ อันนี้ก็มาจากการได้เจอกันครับกับทีม สภานักสังคมสงเคราะห์ที่งานประชุม พี เอช พี ซี ไอ นะครับที่ เบิร์นนะฮะเขาก็มีคณะไปนะน่าอิจฉาจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าคนทำงานนี้ก็อยู่ในหน่วยงานที่เป็นงานระดับชาติดูแลเรื่องสวัสดิการสังคมของฮ่องกงนะครับ เขาไปกันเป็นทีมแล้วไปกันแล้วเนี่ยก็ไปหาเครือข่ายนะเพื่อที่จะหาไอเดียใหม่ๆมาทำงาน เขาก็ชอบมากนะครับ ประเด็นชุมชนกรุณามันเหมาะดีกับสังคมตะวันออก นี่พอสังคมตะวันออกเนี่ยนะฮะมันก็มีวิธีการมีแนวทางในการทำงานที่อาจจะแตกต่างจากตะวันตกนะครับ ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาทำงานชุมชนกรุณากันเยอะ แต่ว่าวิธีนะฮะมันก็อาจจะไม่เหมาะกับสังคมตะวันออกเท่าไหร่เขาก็เชิญ นะฮะจากประเทศไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับไป ไปบรรยายนะฮะ บรรยายอย่างเดียวก็ไม่ ไม่จุใจนะครับ ชวนไปดูงานด้วยนะฮะไปดูงานการสร้างเสริมสุขภาพผู้ป่วย เรื้อรังระยะท้ายผู้สูงอายุนะครับที่มีความคล้ายคลึง เข้าข่ายขอบข่ายของงานชุมชนกรุณาที่มีอยู่นะครับนะผมก็จะเล่าไปสัก สาม intervention ด้วยกันนะ ก็มีตัวฮ่องกงนะครับ บริบทนี้ก็เป็นเมืองทั้งประเทศนะฮะเป็นเมืองแล้วก็ ดังนั้นรวมถึงสิ่งก่อสร้างนะฮะคนก็จะอยู่กันบนตึกสูง ตึกสูงเป็นคล้ายๆเป็นแฟลตเป็นแฟลตนะเป็นคอนโดนะครับที่รัฐบาลจัดบ้างหรือว่าเอกชนจัดบ้าง แต่ว่ารูปแบบการอยู่อาศัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือรพสตบ้านเขาเนี่ยมันก็คือห้องอันนึงในแฟลตในคอนโดเหล่านั้นนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆศูนย์ฟื้นฟูนะฮะศูนย์ nursing day care ต่างๆอยู่ในห้องหมดเลย <laughs> อยู่ในห้องหมดเลยเนาะตึกสูงๆนี่แหละส่วนใหญ่ชั้นสองชั้นสามนะหรือแม้แต่ชั้นเก้าชั้นสิบนี่ มี มีร้านขายยานะครับมีโรงพยาบาลมีศูนย์มีอะไรล่ะ คลินิกอะไรเงี้ยจะอยู่ในตึกหมดเลยนะครับ ถ้าหรูหราหน่อยก็จะอยู่ที่พื้นอยู่ในห้างนะครับอันนี้ก็ เป็นรูปแบบที่น่าสนใจดีนะแต่มากกว่า setting ก็คือ บริการนะครับเขาก็พาไปดูบริการนะ บริการหนึ่งนี่ initiate นะหรือว่าสร้างสรรค์โดย งานของ เอ็น จี โอ นะครับที่ห่วงใยสุขภาพ เพราะว่าเขาดูแลคนฮ่องกงเป็นโรค เอ็น ซี ดี เช่นเดียวกัน เอ็น ซี ดี ก็มาจากอะไรบ้างมาจากพฤติกรรมสุขภาพมาจากการทำงาน มาจากอาหารการกินนะครับก็ไปชวนไปดู แนวทางหนึ่งนะฮะของการทำการการสร้างเสริมสุขภาพก็คือสร้างทางเลือกนะฮะอาหารสุขภาพในร้านอาหารสะดวกซื้อ อาหารแดกอาหารจานด่วนนี่แหละนะครับ argument ก็คืออาหารจานด่วนนี้มักจะเป็นอาหารพลังงานสูง ไม่มีไฟเบอร์นะครับแล้วก็เค็มอะไรแบบนี้ ก็ก็เสนอนะฮะว่าอ่ะเรามีเมนูที่เป็นมิตรต่อสุขภาพนะฮะสุขภาพดี ร้านอาหารจานด่วนจ๋านะช่วยพิจารณาเมนูเหล่านี้หน่อยถ้ามีเมนูเหล่านี้คุณจะได้ตราสแตมป์สแตมป์นะครับว่าเป็นเครือข่าย ร้านอาหารจานด่วนสุขภาพนะฮะแล้วเราก็จะโปรโมทให้และให้เกียรติบัตรนะครับอะไรประมาณนี้ เออดีเหมือนกันนะเป็น intervention ที่ไม่ได้ต้อง ทำอะไรใหม่ๆอ่าจริงๆจริงๆมันใหม่มากนะแต่ว่าไม่ได้ อ่าต้อง สร้างสถาน ประกอบการแห่งใหม่แต่ว่าบูรณาการนะครับ integrate แนวคิดแล้วก็ปฏิบัติการลงไปใน setting เดิมนะครับ ซึ่งก็อาจจะเปลี่ยน ทัศนคติของผู้ประกอบการด้วยนะเรามีเมนูอาหารสุขภาพหนึ่งเมนูแล้วนะถ้าเจ้าของกิจการเขาซื้อไอเดียนี้เขาอาจจะไปสร้างสรรค์อีกหลายเมนู เปลี่ยนร้านอาหารจานด่วนให้กลายเป็นร้านอาหารสุขภาพนะครับแล้วก็ ประชากรก็จะได้มีทางเลือกในการซื้ออาหารดีๆมากขึ้น อ่าอันนี้เป็นเป็น intervention แรกนะครับ intervention ที่สองครับก็คือการใช้ศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุนะฮะอันนี้มันมีอยู่เยอะเหมือนกันนะ ศูนย์ฟื้นฟูนี่ก็เป็นที่ที่รวม นะคนหลายวัยคนต่างวัยเข้ามาใช้บริการ มาออกกำลังกายมาฟื้นฟูสุขภาพนะครับ มาเจอกับ บุคลากรสุขภาพที่ไม่เป็นทางการเพื่อให้คำแนะนำด้านสุขภาพเปลี่ยนวิถีการกิน นะฮะ การให้ความรู้ว่า ปรุงอาหารอย่างไรให้มันเสี่ยงน้อยสิ้นเปลืองน้อยนะครับ ก็มากันที่นี่อ๋อ อันนี้ก็เป็นแนวสร้างเสริมสุขภาพอีกนะครับทีนี้วิธีการก็คือถ้าจะโปรโมทการดูแลประคับประคองโปรโมทผ่าน การทำแผนดูแลล่วงหน้า Advanced Care Plan บทสนทนาเรื่องชีวิตและความตายก็มาใช้ที่นี่นะครับนะโปรโมทนี่ก็เราก็ได้ไปดู นะฮะอีกที่หนึ่งที่เขาทำแบบนี้กันอยู่นะฮะ เพื่อที่จะเพิ่มนะฮะการทำแผนดูแลล่วงหน้าแล้วก็ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลประคับประคอง อีกที่หนึ่งก็ใช้ศูนย์แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่มีกิมมิคเพิ่มเติมก็คือ การ ใช้แนวคิดธนาคารเวลานะครับ Time Bank นะฮะ Time Bank ซึ่งก็เป็นคอนเซปต์ที่โด่งดังมาหลายปีแล้วนะครับ ศูนย์ฟื้นฟูนี้ก็ทำโปรเจกต์วิจัยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะทำนี่กัน กลุ่มอาสานะธนาคารเวลา เออ อ่ะ เอ่อ ซึ่งประเทศไทยก็มีคอนเซปต์แบบนี้นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ เขาก็ใช้คอนเซปต์นี้นะครับมาเรียกความสนใจจากผู้สูงอายุครับว่า มาร่วมวิจัยมาเป็นธนาอะไรนะเป็น เป็นนักธนาคารเวลากันเถอะนะเออแปลกชื่อแปลกนะครับนักธนาคารเวลาคืออะไร ชวนผู้สูงอายุมาทำอะไรนะครับเห็นเขาประกาศรับสมัครนะผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งก็เกิดความใคร่รู้นะครับ มาสมัครกันเราอยากเป็นนักธนาคารเวลานะ Time Banker นะ Time Banker ต้องทำอะไรบ้างนะครับก็คือต้องมาทำแบบนี้นะ ต้องมากรอกแบบฟอร์มนะครับมีมันมีเมนูอยู่ว่าเนี่ยคุณน่ะต้องการ ต้องการเวลาเวลาอะไรจากคนอื่น แล้วคุณน่ะ ทำอะไรได้เพื่อคนอื่นคุณทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณทำอะไรได้บ้าง จะได้มาแลกกันนะครับ ซึ่งมันมีสมมติฐานครับว่างานทุกงาน ที่เป็นงานอาสา มีคุณค่าเชิงเวลาเท่ากัน <laughs> เออดีเหมือนกันตอนนี้ตัดประเด็นความการถ่วงน้ำหนักอะไรไปหมดเลยนะฮะ อ่าเพราะว่ามันอ่าเราไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องค่าเวลามากนักเราสนใจว่าจะทำยังไงให้ ผู้สูงอายุเนี่ยออกมาแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับผ่านคอนเซปต์ธนาคารเวลาเป็นตัวกลางนะครับอ่ะ ตัวอย่างเช่นถ้าคุณล้างจานให้คนอื่นนะครับมันเท่ากับอ่าหนึ่งชั่วโมงนะมันเท่ากับคุณน่ะสอนทำขนมหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ดังนั้นถ้าใครต้องการคนล้างจานนะครับ ก็ต้องเอา ทักษะมาแลกนะครับก็จะได้เป็นหน่วยเวลามาเก็บใส่กระเป๋ากระเป๋าในที่นี้คือกระเป๋าแอปพลิเคชันนะครับเป็นแอปพลิเคชันธนาคารเวลาที่ที่ บริษัทสตาร์ทอัพเขาช่วยทำให้นะฮะ แล้วก็ ผู้สูงอายุครับมีมือถือนะมีสมาร์ทโฟนนะครับก็ต้องโหลดอันนี้ไว้แล้วก็คล้ายๆเป็นกระเป๋าตัง กระเป๋าเวลานะครับมาทำ ทำเรื่องนี้ ไอเดียของธนาคารเวลานี้ช่วยแก้ปัญหา เรื่องของผู้สูงอายุไม่ ไม่อยากรับการดูแลไม่อยากรับความช่วยเหลือแล้วก็แยกตัวเองออกไปจากสังคมนะฮะ อันนี้เป็นปัญหาเนาะเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วไปนะครับว่า เนี่ยถ้าให้เรามาทำงานอาสาช่วยคนอื่นเนี่ยได้นะแต่ถ้าจะให้รับแบบมันเขินนะครับไม่เอาหรอกไม่อยากรับนะต้องให้ อันนี้ธนาคารเวลานี้ก็มีคอนเซปต์ว่าทุกคนนะการให้มันเท่ากับ การรับคนให้มันต้องมีสิทธิ์ได้รับด้วยนะครับรับเป็นอะไรรับเป็นเวลานะ เรื่องนี้ก็ช่วยฝ่าด่าน ความเขินอายที่จะรับความช่วยเหลืออย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ช่วยให้คนที่อยู่ใน พูลของธนาคารเวลาเนี่ยเขา มีศักดิ์ศรีนะครับมีคุณค่าซึ่งก็ draw คนสูงอายุครับเข้ามาในในในแวดวงนี้ได้นะครับเราก็จะได้ อพอลงลงลงเวลาในแอปปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะมีกิจกรรมนะฮะที่ ทำให้เกิดการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนเวลาเนี่ยอยู่เสมอๆนะครับเช่นเฮ้ยเราต้องการ เวลาจากคุณที่จะมาทำแผนดูแลล่วงหน้าเออ ถ้าคุณมาแล้วคุณก็จะได้เครดิตเวลาเพิ่มขึ้นมานะฮะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ นะครับ อ่ะ เออเฮ้ยถ้าคุณเอาเราต้องการคนล้างจานนะครับถ้าคุณมา ก็จะได้เครดิตเวลาแล้วล้างจานเสร็จก็อย่าเพิ่งกลับบ้านเดี๋ยวมีกิจกรรมสังคมต่อ <laughs> มาทำทำแผนดูแลล่วงหน้าเหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะมาคุยกันเรื่องชีวิตและความตายเหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้ ดึงผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งเลยครับเข้ามาเชื่อมโยงนะครับกับสังคม มาเชื่อมโยงกับบุคลากรสุขภาพที่ศูนย์ฟื้นฟูแห่งนี้นะครับแล้วก็ พอเชื่อมโยงเสร็จแล้วเวลามันก็จะน้อยความหมายลงนะฮะ คราวนี้มาเนี่ยไม่ต้องมีเวลามาแลกแล้วนะแค่ประชาสัมพันธ์ก็ผู้สูงอายุก็มาแล้วเพราะมันมีความสุขดีนะ เออเอาน่าสนใจมากนะครับว่า เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้มองมิตินี้เท่าไหร่นะคือการธนาคารเวลานี่เป็นเพียง ทางเข้านะครับของการเชื่อมโยงกันในชุมชนแล้วหลังจากนั้นจะ ชวนทำอะไรต่อที่มันดีต่อสุขภาพก็ค่อยว่ากัน เรื่องนี้น่าสนใจนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับ อ่ะ อันนี้ก็ สิ่งที่ได้ไปได้ไปเห็นได้ไปดูมานะครับ ผมเองก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับว่าประเทศไทยทำงานชุมชนกรุณามาอย่างไรนะครับ ตาม step เนาะ step ของการ เริ่มต้นเนี่ยไม่เริ่มจากศูนย์นะครับเริ่มจาก เริ่มจาก สิ่งที่มันมีอยู่ก่อนแล้วนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นพันธมิตรความเป็นเครือข่าย กับหน่วย หรือกลุ่มต่างๆที่ทำเรื่องราวคล้ายๆกันอยู่นะครับเชิญชวนเข้ามา รับรู้แนวคิดนี้แล้วก็ เคลื่อนไปด้วยกันอย่าง อย่างอย่างมีทิศทางนะครับ ประเด็นที่สองนี้ก็ทำเครื่องมือสื่อสารความเข้าใจสื่อสารความรู้แล้วก็เครื่องมือที่ชุมชนเขาจะ เอาไปทำกันได้เองนะครับไม่หวง ใครทำก็เปิดเต็มที่เลยนะครับ อ่ะ ข้อสามก็สร้างพันธมิตรนะครับพันธมิตรหนึ่งก็ผ่านเครื่องมือ การฝึกอบรมแล้วก็ทำเสมอๆนะครับก็จะทำให้ มีพันธมิตรเกิดขึ้นมาพันธมิตรในเชิงการฝึกอบรม ให้ความรู้ความเข้าใจชุมชน พันธมิตรในเชิงการสื่อสารนะครับ ไปเชิญเอเจนซี่เชิญครีเอทีฟนะฮะมา พัฒนาแคมเปญนะครับพันธมิตรในเชิงการงบประมาณนะครับแหล่งทุนต่างๆ ที่ก็ต้องไปขายไอเดียนะไป ขอรับทุนสนับสนุนนะครับทุนในเชิงของวิชาการ ไปขายไอเดียไปรวมกลุ่มการวิจัยนะฮะ ทำแบบนี้นะครับก็ตัวงานชุมชนกรุณาก็จะโตขึ้น ประเด็นที่สามนะครับก็คือการ เป็นพันธเป็นขับเคลื่อนไปกับระบบบริการสุขภาพนะครับอันนี้การทำติดตาม policy watch policy evaluation นะฮะ การติดตามประเมินผลนโยบายนะฮะก็จะช่วยให้เรามี พันธมิตรเนาะแล้วก็เชื่อมโยงกับฝ่ายนโยบายได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นแนวทางนะฮะกว้างๆที่นำไปแลกเปลี่ยนนะครับผมใช้เวลาตั้ง เท่าไหร่นะห้าสิบนาทีเนี่ยโอ้โหพูดจนเวลาหมดนะ ปกติไม่ค่อยได้พูดยาวๆเท่าไหร่นะ ก็ ไปเจองานที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ เกิด ความใจชื้นนะครับว่า แนวคิดนี้มันเป็นแนวคิดที่ประยุกต์นะครับเคลื่อนได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ มันได้ได้ได้หลายประเทศนะครับ การทำงานของประเทศไทยนี่ก็ไม่ใช่เพียงเฉพาะที่บ้านเราเท่านั้นนะมันมีโอกาสที่จะแชร์ความรู้ ประสบการณ์ให้กับเพื่อนบ้านนะครับอยู่แถวๆเดียวกันบริบทใกล้เคียงกัน การทำงานของเราก็มีคุณค่าความหมายนะว่า ของของเครือข่ายด้วยนะครับไม่ใช่ของผมคนเดียวนะมีคุณค่าความหมายตรงที่มันเป็น แหล่งความรู้ของมนุษยชาติอีกแหล่งหนึ่งนะฮะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็คงจะเป็นหลักที่ เป็นเป็นเป็นแนวทางเป็นทางเลือกเป็นชุดความรู้ ที่เพื่อนบ้านสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ จากการทำงานของพวกเรานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นเครือข่ายทำงานอยู่ดีตายดีนะครับให้กับเพื่อน ร่วมสังคมนะต่างประเทศที่ฮ่องกงนะครับ อนุโมทนา พบกันใหม่ตอนหน้าครับกับรายการ Sit and Observe ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ